สวัสดีชาวราศีธนู แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีธนู ภาพรวมปี2ปี2ปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่ามนุษย์เราจะมีเงินเข้าก็จริง แต่ด้านการเงินของท่านน่ะ คุณมีเหตุให้มันออก อยู่เสมอๆ ดังนั้น ในเมื่อภาพรวมอ่ะ เราอยากจะเอาเข้ามาก อยากจะกองมาก แต่มันกองไม่ได้ มีเท่าไหร่ก็ออกไปหมด แล้วการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ที่ผ่านมา บางท่านก็น่าจะจ่ายเยอะมากกว่าที่จะเข้า หรือเสียมากกว่าได้ อะไรประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันมีหลายมุมให้อ่าน เวลาตรวจดวงส่วนตัวเนี่ยค่ะ มันมีหลายมุมให้อ่าน อันนี้มันอ่านแค่มุมเดียว มันอ่านแค่มุมเดียว การเสี่ยงหวยรวยเบอร์ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ดาวการเงินการทองของท่านเสื่อมมาก นะคะ เล่นพอขำๆนะ เล่นพอขำๆ อย่าทุ่มหนัก คนเกิด วันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ ถ้าจะเอาตัวเลขจากไหนมาเสี่ยง ขอให้เป็นเลขที่บ้านเลขที่รถนะ คนเกิด วันอังคาร คนเกิดวันอังคารน่ะ ตอนนี้สภาพการของคุณค่อนข้างจะแย่ เล่นพอขำๆ เอาอย่างนั้นนะคะ เล่นพอขำๆ ปัญหาอุปสรรค ความรุ่มร้อนเร่าร้อนนะคะ มันจะบีบบังคับ คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน ให้ไปเอา ตัวเลข ที่มาจาก คนที่จะมาช่วยเหลือนะ ผู้หญิง ไม่ว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเรา ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นมิตรกับเรา แล้วคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรา คุณจะมีเครดิตในวันหวยออกนั้น แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่นำความโชคดีมาให้ นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่ะ การเงินการทองความสุขโชคลาภกำลังหมุนติ้ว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 เลย หมุนติ้วติ้วเลย แต่ว่า พลังกายของท่านอยู่ในช่วงอ่อน แล้วดาวการเงินการทองอ่ะ ถึงแม้ว่าท่านจะถูกส่งพลังให้แข็งแรงก็จริง ถามว่ามันมีโชคไหม ก็ถือว่าคุณค่อนข้างจะมีความโชคดี แต่เข้าใจไหมคะถ้าวันที่16เมษายน มีเงินเข้ามาแล้วจากการถูกหวยวันที่2พฤษภาคมก็เพลาๆ ท่านที่ยังไม่ถูกในงวดวันที่16เมษายน ก็พิจารณาให้มากขึ้นหน่อยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เนี่ย ดาวการเงินการทองมันเสื่อมมากๆเลย เพลาก่อนแล้วกันนะคะ หรือถ้าบอกว่าเชื่อดิฉันแล้วเลขตัวที่คิดน่ะมันออก คือเลขที่เราจะคิดอ่ะมันมักออกแต่พอเราซื้อจริงอ่ะมันจะไม่ออก มันเป็นวัฏจักรในเรื่องตัวเลขเสี่ยงโชคเลย ไอ้คิดว่ามันจะมามันไม่มา พอเราไม่ซื้อมันดันมา มันเกิดขึ้นกับทุกคน อันเนี้ย หลายท่านคงเข้าใจ ในเมื่อดาวมันเสื่อมอยู่ เสื่อมหนักเลย หรือถ้าบอกว่าจะทุ่มเพื่อให้หมดหนี้หมดสินเพื่อที่จะตัวเองจะนู่นนี่นั่นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ลดความอยากตรงนั้นปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตท่านจะเบาลง คนเกิด วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ตอนนี้โชคดีนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างจะโอเค แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้กวนขุ่นข้องหมองใจในระดับหนึ่ง เรื่องของเลขที่บ้านเลขที่รถ แล้วก็ เพื่อนท่านหนึ่งที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์อย่างหนัก ท่านมีเพื่อนคนนั้นไหม นอกจากเลขที่บ้านเลขที่รถของท่านแล้วนะมันมีดาวมาลุมมาตุ้มกันอยู่มันหมายถึงเพื่อน ญาติพี่น้องคนที่ใกล้ชิดกันที่เขาชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ท่านไปขอจากเขามา คนเกิดวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืน ดาวการเสี่ยงโชคตอนนี้ มันดูมีพลัง มันดูมีพลัง แต่ ดาวการเงินของท่านในวันนั้นน่ะ มันจะสูสีกับคนเกิดวันพุธกลางวันไหม ว่า เอาง่ายๆ เป็นจุดที่จะตัด ถ้า ท่านจ่ายเงินสดซื้อ ท่านมีเกณฑ์ได้ ถ้าท่านซื้อด้วยเครดิต ขอให้ซื้อน้อยๆไว้ก่อนนะคะ ขอให้ซื้อน้อยๆไว้ก่อนนะ เพราะมันจะจ่าย ชิงจ่ายออกก่อนไหมตอนซื้อไม่ว่าจะลอตเตอรี่หรือใต้ดิน แล้วมันเป็นการเงินเข้ามา ถ้าใครที่ใช้เครดิตซื้อ ก็เพลาๆขอให้เพลาๆนะคะขอให้เพลาๆสำหรับการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ชาวราศีธนูลัคนาธนูเหมือนที่บอกว่าแต่ละคนโดดเด่นไม่เท่ากันแต่อย่างไรเสีย ดาวราหูซึ่งเข้ามาในวันที่5พฤษภาคมหลังจากหวยออก3วัน มันไปเชื่อมสัมพันธ์กับ การเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายของท่าน มันจะไปโดดเด่นตรงนั้นมากกว่า ดาวราหูย้ายเนี่ยอย่างดิฉันตั้งใจจะไปทำอะไร ดิฉันไม่ไปไหว้ราหู ดิฉันอาจจะสวดมนต์ หรือดิฉันอาจจะ ไปไหว้พระสักหน่อยไหม หรือพาคนที่รัก ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไหมกินข้าวไหมร้องรำทำเพลงไหม นะคะ มากกว่าที่จะบูชาด้วยของดำ ถามว่าเคยบูชาด้วยของดำมาไหม ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่เคย แต่มองว่าดาวใหญ่ๆย้าย ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ตั้งมั่นตั้งเป้าอยู่ในความดีความงามมากกว่า แต่เหมือนที่บอกความดีความงามของท่านท่านนิยามว่าอย่างไรก็ไปทำอย่างนั้นได้ แต่การเสี่ยงหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่2พฤษภาคม2568ชาวราศีธนูลัคนาธนู เพลาได้ก็เพลาค่ะ